สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องของการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ หากมีข้อสงสัยในการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะของการอ่าน ความหมายหรือการเลือกใช้วัสดุหรือวัตถุประสงค์นี้ สามารถดูได้จากคลิปนี้เลยค่ะ
ความหมายของการอ่านนะคะ การอ่านหมายถึง กระบวนการรับสาร การทำความเข้าใจความหมายจากตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ โดยผ่านความคิดประสบการณ์เพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์ค่ะ วัตถุประสงค์ในการอ่านนะคะ อ่านเพื่อแสวงหาความรู้ เกิดความคิดสร้างสรรค์ และเพื่อความบันเทิงค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ รัชกาลที่ เก้า ทรงตรัสว่าหนังสือเป็นเสมือนเครื่องรวบรวมความรู้ ความคิด วิทยาการ มนุษย์ได้เรียนรู้ได้คิดอ่านโดยบันทึกรักษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปที่ใดความรู้แพร่ไปในที่นั้นค่ะ คุณสมบัติของนักอ่านที่ดีนะคะ หนึ่ง อ่านเร็วและเข้าใจความหมายได้ดี สอง มีหนังสือดีๆอ่านสม่ำเสมอ สาม มีประสบการณ์ในเรื่องที่อ่าน สี่ มีสมาธิแน่วแน่ไม่วอกแวก ห้า มีอารมณ์สุนทรีย์ได้ง่ายค่ะ
เลือกสื่อหรือวัสดุการอ่านที่ถูกต้อง ข้อแรกนะครับ พิจารณาวัตถุประสงค์ของการอ่าน หนึ่ง เพื่อความรู้ เลือกจากหนังสือเรียน ตำราเรียน หนังสือวิชาการ หรือสารานุกรม สอง ความบันเทิง เลือกจากหนังสือนวนิยาย การ์ตูน หรือเรื่องสั้น สาม นะครับ เพื่อพัฒนาตนเอง เลือกจากหนังสือจิตวิทยา ธรรมะ หรือหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ สี่ นะครับ เพื่อใช้เวลาว่าง เลือกหนังสือเกี่ยวกับอาหารงานอดิเรก หรือทักษะที่สนใจ ต่อไปนะครับ พิจารณาผู้เรียน หนึ่ง อายุและความสนใจ เลือกสื่อที่มีเนื้อหาและภาษาที่เหมาะสมกับวัยของความสนใจของตนเอง สอง ระดับความสามารถ หากผู้เริ่มต้นควรเลือกภาษาที่ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไป และค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้นครับ
พิจารณาเนื้อหาและรูปแบบของสื่อค่ะ หนึ่ง ความเหมาะสมของเนื้อหา เลือกสื่อที่มีรูปแบบสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อ เช่น หากต้องการเรียนรู้เรื่องภาพ ควรใช้สื่อที่มีภาพประกอบ สอง ความชัดเจน ควรใช้ภาษาที่มีความเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ สาม ความน่าสนใจ เลือกสื่อที่มีการออกแบบที่น่าสนใจ เช่น ใช้สีสันหรือภาพประกอบที่ดึงดูดสายตาค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการเลือกเพิ่มเติม หนึ่ง อ่านภาพรวม ก่อนจะเจาะลึกเนื้อหา ควรอ่านสำรวจเนื้อหาก่อนอย่างคร่าวๆค่ะ สอง ดูสารบัญและบทสรุป เพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าเราควรอ่านเนื้อหาไหนก่อนดี หรือไม่ควรอ่านเนื้อหาไหน สาม พิจารณาแหล่งข้อมูล เลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการอ่านเพื่อศึกษาหาข้อมูล
ลักษณะการอ่านหนังสือแต่ละประเภท ซึ่งมีความแตกต่างกันได้ตามจุดประสงค์ของผู้อ่านและลักษณะของเนื้อหาของผู้อ่าน เริ่มจากการอ่านในใจ การอ่านในใจคือการแปลตัวอักษรจากความคิดและความเข้าใจ เพื่อให้สามารถนำสระที่ได้ไปใช้ประโยชน์ได้จริง การอ่านในใจรูปแบบ การจับใจความสำคัญ ควรวิเคราะห์จุดประสงค์ของเนื้อเรื่อง เช่น ชื่อเรื่องและคำนำ รวมถึงวิเคราะห์จุดมุ่งหมายของผู้เขียน และจัดลำดับความสำคัญของเนื้อหาและตั้งคำถามว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และทำไม เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างมั่นแม่นยำและถูกต้องครับ
ต่อมาจะเป็นการอ่านหนังสือประเภทต่างๆ หนังสือคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ไม่ควรอ่านรวดเดียวจนจบ ควรเว้นอ่านเป็นช่วงๆ เพื่อให้มีเวลาทำความเข้าใจกับเนื้อหา และทบทวนเนื้อหา หนังสือประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ ควรอ่านรวดเดียวจนจบ เพื่อให้เข้าใจลำดับเหตุการณ์ และความเชื่อมโยงของข้อมูล วรรณคดี ควรอ่านอย่างละเอียดรอบคอบ และปล่อยให้อารมณ์คล้อยไปตามกับเนื้อเรื่อง หากอ่านเพื่อการศึกษา ควรวิเคราะห์ตัวละคร เนื้อเรื่องและองค์ประกอบของเรื่องอย่างเป็นระบบ หนังสือนิตยสารและหนังสือพิมพ์ ควรใช้วิจารณญาณในการอ่าน เพราะมีทั้งข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงแฝงอยู่ โดยสรุป การอ่านหนังสือให้เกิดประโยชน์สูงสุด จำเป็นต้องเลือกวิธีการอ่านให้เหมาะสมกับประเภทของหนังสือ และวัตถุประสงค์ของผู้อ่าน
ตัวอย่างการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยและสง่ามาก ผิวของเธอขาวนวลราวกับกลีบของดอกบัว ที่แรกแย้มแก้มของหล่อนกลมชมพูใส ริมฝีปากบอบบางแดงระเรื่อน่าทะนุถนอม ผมของเธอดำขลับเป็นมันวาว ยามเมื่อเธอส่งสายตาให้นั้น แววตาใสซื่อบริสุทธิ์ของเธอสะกดจิตใจของชายหนุ่มทั้งหลายไว้ในความงามของเธอ
วิทยาธรรมะเหรอ เหรอ
เองเลยจะอ่านธรรมะ ดีจริงๆเลยหัวใจกูละหนึ่ง ค่ะเพื่อนๆเอ๊ะมีข้อ
อันนี้คือ behind the scene.
เฮ้ยดีดีดี